โนวัค ยอโควิชนาทีนี้ก็อยากจะยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอยู่นะคะถึงแม้ว่าศาลของออสเตรเลียจะได้ระบุว่าต้องให้เขากลับเข้าไปแข่งขัน การแข่งขันออสเตรเลียนโอเพ่น ก่อนหน้านี้ที่ถูกกักตัวอยู่นะคะที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองแต่อีกด้านหนึ่งเขาก็อาจจะถูกตรวจสอบว่าให้รายละเอียดข้อมูลในการเดินทางไม่ครบและอาจจะเป็นความสุ่มเสี่ยงก็ได้ที่อาจจะถูกคำสั่งห้ามอีกครั้งค่ะ โนวัค ยอโควิชกลับลงสนามซ้อมที่รอดเลเวอร์อารีนาที่เขาคว้าแชมป์มาแล้ว 9 ครั้งหลังจากศาลออสเตรเลียมีคำพิพากษาให้ยกเลิกคำสั่งเพิกถอนวีซ่าและให้ปล่อยตัวยอโควิชจากสถานกักโรค ยอโควิชโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ขอบคุณผู้พิพากษา และจะมุ่งมั่น เล่นให้ดี
Follow-up, is there a follow-up question?
ที่สุด ขณะที่ครอบครัวแถลงข่าวจากเซอร์เบียระบุว่าความจริงเปิดเผยต่อสาธารณะแล้วพร้อมขอบคุณระบบยุติธรรมออสเตรเลียที่มีประสิทธิภาพ
Nije kriv,
ขณะที่แม่ของยอโค วิช
ništa nije učinio
ระบุว่าลูกชายต่อสู้เพื่อ ความยุติธรรมมาตลอด
da se kosi sa njihovim zakonima.
เขาไม่ได้ละเมิดหรือทำผิดกฎหมายของออสเตรเลียแต่ก็ยังเผชิญการถูกคุกคามและทรมาน
Želimo vam sve najbolje. Hvala vam na podršci.
ระหว่างถูกคุมตัวที่ศูนย์ กักตัว
Živeo Novak i
แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
Risto, pusti, Risto.
ถึงแม้จะได้ออกจากสถานกักตัวแต่กระแสวิจารณ์ก็ยังไม่จบเมื่อเกิดคำถามถึงการให้ข้อมูลเท็จในเอกสารเข้าเมืองของยอโควิชที่กรอกว่าเขาไม่ได้เดินทางไปไหนในช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ภาพในโซเชียลมีเดียพบว่าเขาเดินทางไปเมืองเบลเกรดก่อนจะเดินทางจากสเปนและเข้าออสเตรเลียเมื่อวันที่ 4 มกราคม กองกำลังพิทักษ์พรมแดนออสเตรเลียกำลังขอดำเนินการตรวจสอบการให้ข้อมูลของยอโควิชหากพบว่าให้ข้อมูลเท็จรัฐมนตรีตรวจคนเข้าเมืองก็จะมีอำนาจเพิกถอนวีซ่าขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าจากทางการออสเตรเลีย นักข่าวสายกีฬาของ AP ประเมินว่าถึงแม้ยอโควิชจะเข้าไปเล่นได้แต่ก็อาจจะต้องเผชิญแรงกดดันในสนามจากชาวออสเตรเลียที่ไม่เห็นด้วย สื่อออสเตรเลียรายงานว่านายกรัฐมนตรีเซอร์เบียอานาเบอร์นาบิชได้ต่อสายตรงกับสกอตต์มอริ สันนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย
I've met her before so I'm going to
มอริสันระบุเพียงว่าการพูดคุยเป็นไปอย่างสร้างสรรค์
business before
สื่อเซอร์เบียระบุว่าเบอร์นาบิชได้ร้องขอให้ปฏิบัติต่อยอโควิช อย่างยุติธรรม
Upravo sam se pre pola sata čula sa ministarkom lično to preneti.
ด้วย